ถึงแล้ว Kota Bharu ไปรับกระเป๋าก่อนนะ <coughs> ไอตลอดเลย ถึงแล้วนะคะ นี่ Kota Bharu นี่นะ ถึงแล้ว Kota Bharu นะ airport Kota Bharu ก็จะถึงบ้านแล้ว แบตเตอรี่เหลือที่10กว่า แบตเตอรี่เหลือ11ตายฉันมาตั้งแต่เช้า ฉันมาเปลี่ยนเครื่อง นะ <coughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำใหม่แล้วนะ ซื้อ คนมาคนเต็มเลย เมื่อกี้มาไฟแน่ ปวดเยี่ยวจังเลย เยี่ยวข้างล่าง เยี่ยวตรงนี้ก่อนดีกว่า แค่นะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน